เตรียมกันเลยครับ
โอเคครับให้พูดถึงความพร้อมครับที่จะต่อยวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วครับผม
Hello, Abdullah. How ready are you for this fight, this Saturday fight?
Of course, <laughs> if I'm not ready, I stay. It's my home. <laughs>
So 100%.
100%.
ก็มั่นใจเต็มร้อยครับถ้าไม่พร้อมอยู่บ้านดีกว่า
100.
เปิดมาก็สุดยอด
ทำไมต้องข้ามมารุ่นเฟเธอร์เวทครับ
Why you move the division up to featherweight?
It's not always, it's just for this fight. After I go back bantamweight.
ก็ไม่ได้จะย้ายมาถาวรครับ แค่ว่ามาดีไฟต์นี้แล้วเดี๋ยวก็อาจจะกลับไปแบนตัมเวทหลังจากนี้
โอ้
I wanna test my feeling this division.
แค่แบบอยากลองสัมผัสดูว่าแบบต่อยในรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ถ้างั้นตอนนี้นาทีนี้การที่คุณขยับน้ำหนักมาต่อยในรุ่นเฟเธอร์เวทมีอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวคุณบ้าง
แล้ว and now that you move up to the featherweight division for this fight, how you feeling about yourself in fighting in featherweight?
It's good. I'm not lose weight too much, you see. My weight very big for 66 also. For 70 also is good. My weight 18, 82 when I not lose weight. It's feeling good.
ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่าจริงๆ พอมาต่อยในเฟเธอร์เวทมันก็ลดน้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าตอนต่อย 66 มันลดเยอะน้ำหนักปล่อยๆเขาอยู่ที่ประมาณ 81 82 ครับ
โดยปกติแล้วคุณเป็นนักชกที่อาวุธเนี่ยมีพลังทำลายล้างค่อนข้างสูง ข้ามมาต่อยเฟเธอร์เวทรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าครับว่าพลังทำลายล้างเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
So in bantamweight, you have like destructive weapons on your hands in every movement. Do you feel the same when you move up to featherweight? Are you still gonna have that destructive power?
My power, of course, up, brother, when I fight 70 also. Because when I go 66 fight, I fight day maybe 73, 72 weight. Now my weight 77, 78 when I fight. I will be big.
ก็รู้สึกเหมือนเดิมครับ แล้วก็จริงๆรู้สึกดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าน้ำหนักเขาเยอะเยอะกว่าตอนที่ต่อยในรุ่นที่เล็กกว่านี้ เพราะงั้นเนี่ยน้ำหนักอาวุธเขาก็เลยจะรู้สึกว่าดีเหมือนเดิมครับดีกว่าเดิม
ความคิดเห็นคุณครับนนทชัยมีอะไรที่น่ากลัวบ้าง
So about your opponent Nontachai, what do you think you have to be careful of him?
He have good clinching, good distance, good kick. I need push him, brother. Me have good boxing, me have good power. If I catch him, he will be down.
ก็สิ่งที่น่ากลัวของนนทชัยก็จะมีการปล้ำนะครับแล้วก็การรักษาระยะกับการเตะครับเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการทำคือเขาเนี่ยมีเกม boxing ที่ดีแล้วก็มีพลังที่เยอะมีกำลังที่เยอะเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการทำก็คืออาจจะกดดันลงไปแล้วก็พยายามต่อยให้ร่วง
มันเป็นแผนที่ดีมากเลยนะครับ เราอยากจะรู้ว่าวันเสาร์เนี่ยเกมจบแบบไหน
So how do you see this fight on this Saturday coming out? Do you think gonna knock him out or gonna decision?
I always come for knockout, brother.
ก็เขามาล่าน็อกเอาท์อยู่แล้วอะครับ
อืมโบนัสด้วย
Also the bonus.
Of course, of course. I come here for this thing.
ก็คือจะมาทั้งมาน็อกแล้วก็มาเอาโบนัสครับ
เปอร์เซ็นต์ที่เขาคิดว่าน่าจะชนะน็อกได้เนี่ยถ้า100%ให้สักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
So how many percent do you think you can knock Nontachai out this Saturday?
I think 18%.
ประมาณ 80% ครับ
อืม ก็ชนะติดต่อมาเขาเรียกว่าชนะน็อกมาเป็นสามไฟต์ต่อเนื่องแล้วเขาก็หวังว่าจะชนะต่อเนื่องเป็นไฟต์ที่สี่ได้ในการน็อกเอาท์
So you have three straight win by knockout. Do you expect this to be the fourth one, right?
Yes, of course. I come here.
ใช่
ผ่านไปนี้ไม่ได้เขาตั้งเป้าไงบ้างครับกับในรุ่นน้ำหนักจะขยับขึ้นขยับลงหรือว่าจะเลือกพิกัดไหนเป็นพิเศษที่แบบว่าจะต่อเนื่องตลอดนะ
So after this fight, do you think you want to like stay in featherweight maybe to hunt for the another championship, or you want to move down?
Maybe we will see, we will see. Now I do this fight, after we will see.
เดี๋ยวขอต่อยไฟต์นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
เราเห็นภาพหนึ่งในโซเชียลอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวอยากจะถามครับเราเห็นภาพหนึ่งในโซเชียลครับเป็นภาพในจังหวะที่ซูเปอร์เล็กกำลังจะเดินพานักมวย แล้วเราก็เห็นคุณกำลังมองซูเปอร์เล็ก moment นั้นนาทีนั้นคุณคิดอะไรอยู่ครับ
So in the picture that you see in the internet when the Superlek was walking out with his fighter and you were staring at him like, <laughs> so what was in your mind at that time?
I want to fight with him, brother. It's not news, brother. It's him first ranking in my division, brother, in bantamweight. Of course, I want to fight with him.
ก็อยากสู้ด้วยอะครับ เพราะว่ายังไงซูเปอร์เล็กก็เป็นอันดับหนึ่งของ
อืม
division ไอ้ของ ranking ในตอนนี้ เพราะงั้นก็แน่นอนแหละ ranking เขาแบนตัมเวทเขาก็อยากท้าทายอยู่แล้วครับ
อืมอะไรทำไมเขาถึงแบบเหมือนกับเขาชอบนักชกแบบสไตล์อย่างซูเปอร์เล็กอะทำไมเขาต้องแบบโฟกัสอยากจะต่อยทางซูเปอร์เล็กนอกจากที่เขาอยู่ใน ranking แล้วอะไรเงี้ย
So aside from in being the number one in the ranking of Superlek, why do you want to fight him? Because of you like his style or because of something?
I believe in my power, brother. I believe in my power. I believe in my. I never tire. I know. We will see how this ends this fight.
So you want to like taste your power with him?
Yes.
ก็เพราะเขาเชื่อในพลังของเขา เขาเชื่อว่าเขาสามารถสู้ได้โดยที่ไม่เหนื่อย เพราะฉะนั้นน่ะเขาอยากจะทดสอบมันกับซูเปอร์เล็กครับ
อืม
ถ้าสมมติในไฟต์นี้ผลประกอบการออกมาดี มันจะเป็นเฟเธอร์เวทแบบถาวรหรือเปล่า
So if you win this fight like easily, probably, do you think featherweight gonna be your new division, or you're just gonna come and between featherweight and bantamweight?
Yes, I will be two division, brother.
Two division.
Yes.
ก็จะไปทั้งสองรุ่นแหละครับ ทั้งแบนตัมทั้งเฟเธอร์
The best.
แล้วก็มี plan ไหมที่จะต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะ
Do you ever plan to fight in kickboxing rule before?
Maybe we will see. We will see.
ก็อาจจะครับอาจจะ
เขาเคยต่อยมาก่อนไหม
Have you ever fought kickboxing before or only Muay Thai?
No half.
No?
Only amateur.
Only Muay Thai.
Oh, no, amateur fight, kickboxing.
เอา amateur อ๋ออ๋อเคย
Yes.
So you fight an amateur kickboxing before, right?
Yes.
ก็เคยต่อยเป็นสมัครเล่นครับ kickboxing.
อ๋อ
อืม
โอเค
เห็นเมื่อกี้สัมภาษณ์กับนิกว่ามี mention ไปถึงโลฟิลิเป้โลโบหรือแลมโบเล็กมาคิดว่าอยากเจอเหรอครับผม
So he saw from your interview with Nick that there is a mention about Felipe Lobo or Rambo Lek. Do you want to fight them too?
Of course, brother, him very close for title. Him number 4, him number 3. Of course, if I win him, I go up.
ก็อยากสู้ครับ เพราะว่ายังไงสองคนนั้นก็อยู่ใน ranking 3 ranking 4อยู่แล้ว เพราะงั้นอ่ะเขาก็อยากจะสู้เขาจะได้ขยับขึ้นไปสำหรับใกล้การชิงแชมป์มากขึ้น
โอเค บุคลิกคุณเท่มากแจ๋วมากแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆมวยชาวไทยจดจำบุคลิกคุณได้มีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆมวยชาวไทยที่รอเชียร์คุณอยู่ด้วยครับ
So you have a very cool personality, and surely the Thai fans will remember you from that. What message do you have for the Thai fans?
For Thai fans, I want to say thank you. I see my direct in Instagram. Everybody write me, support me. Thank you, everyone. I hope I will happy you in Saturday when I win this fight, inshallah. Don't close eyes.
ก็ครับก็ขอบคุณแฟนๆครับทั้งที่แบบใน IG เขาเห็นทั้งที่มาไลค์มาคอมเมนต์หรือส่งข้อความมาหาเขาเขาเห็นทั้งหมดนะครับแล้วก็หวังว่าจะชอบไฟท์ในวันเสาร์นี้อย่าคลาดสายตาครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับ
Thank you, ครับผมครับ <laughs>
หนึ่งสองครับผม
Good job.
โอเคสวัสดีครับนนทชัยครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับน้องพูดถึงความพร้อมครับเสาร์นี้ถึงวันชกแล้วครับ
ก็เต็มร้อยเหมือนเดิมอะครับผม
อืมเตรียมตัวไฟต์นี้มาประมาณกี่สัปดาห์ได้ครับ
ประมาณเดือนหนึ่งได้ครับประมาณนะครับเดือนหนึ่งครับ
อืม ก็เรียกว่าเจอกับคู่ชกต่างชาติ ศึกษาฟอร์มการชกของเขาว่าไงบ้างครับนักชกรายนี้
ก็ฟอร์มเขาก็ดีครับผม
อืม
ครับผมชนะรวดนะผม
อืม
ที่ดูมา
นอกจากชนะรวดแล้วก็ชนะน็อกมาด้วย
ครับผม
เรา แบบเห็นพลังหมัดเขาแล้วเนี่ยคิดว่ามันเป็นปัญหาพอสมควรไหมในการต่อยที่นักกีฬาที่เน้นหมัดจะเป็นส่วนมากแบบนี้ครับ
ไม่กลัวครับ
โอ้
เออทำไมครับเออปกติแบบเขาก็เป็นพวกแบบสถิติชนะน็อกเนี่ยมันก็อย่างที่เราเห็นเขาดูเหมือนน่ากลัวมากในมุมมองคนดูนะแต่สำหรับนักสู้อย่างคุณ คุณพูดเลยว่าไม่กลัว
ก็มองดูก็ปกติครับแต่ถ้าต่อยไม่โดนก็ไม่มีผลครับ
เออแสดงว่าคุณมีแผน
ครับ
มีทีเด็ดว่าอย่างนั้น
เผยสักนิดได้ไหม
ก็ มีศอกอะครับผม
อืม เออเหมือนว่าไฟเนี่ยตัวคู่ต่อสู้ของคุณเนี่ย ขยับน้ำหนักขึ้นมาด้วย
ครับผม
ซึ่งน้ำหนักที่มันขยับมันไม่ใช่น้อยๆนะแล้ว10 ปอนด์เนี่ย
ครับ
เออตรงนี้คุณมีมุมมองไงครับ
ก็เขาน่าจะน้ำหนักปล่อยเยอะมั้งครับเขาเลยทำไม่ได้ประมาณนี้มั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม ถ้าเกิดนักมวยสมมติเนี่ยอย่างกรณีขยับน้ำหนักเนี่ยมันทำให้ศักยภาพหรือความสามารถอ่ะมันลดลงไปไหม
อืผมว่าไม่นะครับแล้วแต่มุมมองคนครับผมว่า
อืม
อย่างรุ่นของเรานะก็ <coughs> มาต่อยในรายการวันใหญ่นี่รู้สึกจะ3ไฟต์สถิติก็ถือว่า 100%
ครับผม
ชนะมาต่อเนื่องรวดเลยนะครับเราตั้งเป้าไงบ้างฮะในรุ่น 155 ที่เราต่อยอยู่นั้นตอน
ก็อันดับแรกก็ชนะเรื่อยๆให้เข้า ranking ให้ได้ก่อนครับอันดับแรกเลยครับ
แต่ถ้าเกิดในรุ่นนี้เนี่ยก็มีตัวหินแข็งนี่หลายคนถ้าเราคิดว่าสัก2คน3คนเนี่ยน่าจะเป็นโจทย์ยากสำหรับเรานี้ลองดูมีใครบ้างในมุมมองของเรา
อย่างเช่นใครครับพี่
ตะวันฉายซุปเปอร์บอลอะไรอย่างเงี้ยในรุ่นของเราเราคิดว่าไงใครน่าจะเป็นงานยากสุดหินสุดในรุ่นนี้
ก็แชมป์นะครับผมว่า
อ๋อตะวันฉายเลย
ครับผม
เราคิดว่าการต่อยกับนักชกที่เป็นคนไทยกับต่างชาติเนี่ยเกมการต่อยเนี่ยมันวางแผนหรือว่าต่อยยากกันครับ
ก็ต่อยยากครับต่อยยากครับคนไทยผมว่าเขามีเชิงมากกว่าส่วนฝรั่งเขาจะใช้เน้นพละกำลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันเลยทำให้แบบคนไทยอาจจะต่อยยากนิดนึงครับ
อืม
ส่วนฝรั่งเขาก็เน้นไปทางความหนักหน่วงประมาณนี้ครับผม
คราวนี้หลายคนก็เป็นห่วงนะว่าคนไทยหลังๆเนี่ยแบบพอเจอนักชกที่เป็นมวยหมัดมักจะพลาดท่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราคิดว่าเราก็น่าจะ ชอบในสไตล์ของมวยที่มวยหมัดแล้วก็มีศอกมาแก้ตัวเนี้ย
ครับ
เราคิดว่าเราน่าจะ เป็นอีกหนึ่งนักชกที่สามารถเอาชนะมวยหมัดได้ถูกไหม
ครับผม
ความมั่นใจของเราเขาก็บอกว่าประมาณ 80% เนาะเขาจะสามารถน็อกเอาท์เราได้ นี่เราคิดเห็นยังไงฮะกับเปอร์เซ็นต์ที่เขาบอกมาแบบนี้
เขามองผมหมูอีกแล้ว
ใช่บอกงี้เลยบอกทางผ่านเลยทางผ่านเลย
เขาค่อนข้างที่จะแบบมั่นใจอะไรแบบนี้เขาก็แบบรู้สึกเขามั่นใจในประสิทธิภาพในพลังหมัดของเขา ส่วนตัวเราเดี๋ยวจะฝาก message อะไรถึงเขาไหมฮะในเมื่อเขามั่นใจแบบนี้
ไม่รู้จะฝากอะไรครับฝากเดี๋ยวไปฝากบนเวทีก็แล้วกันครับ
โอ้สุดยอด
ต้องงี้ต้องงี้
ในโลกโซเชียลในโลกโซเชียลมีการ <laughs> ในโลกโซเชียลพูดถึงในโลกโซเชียลครับมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงคุณกับคู่ต่อสู้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็ step เดิมรัสเซียต่อยไทยร่วงแน่นอนประมาณนี้ครับ
เอ้ยแต่คุณเคย ต่อยรัสเซียร่วงมาแล้วนะ
ครับผม
มันจะซ้ำรอยไหม
นี่อาจจะเป็นรายที่สองก็ได้มั้งครับ
อืม
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
อ่ะถามเรื่องตัวคุณก่อน น้ำหนักคุณตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ก็ เกินหรือว่าอะไรครับผม
น้ำหนักหมายถึงน้ำหนักคุณตอนนี้ชั่งได้เท่าไหร่อ่ะตอนนี้ทดสอบน้ำหนักได้เท่าไหร่
158 59ครับ
ก็เกินมาประมาณ3 ปอนด์เอง
3-4 ปอนด์นะครับ
ไหวไหม
สบายครับผม
ออกสบายพรุ่งนี้นี่ตัดขึ้นแต่ชั่งคนแรกเลยวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> โอเคแต่เราเชียร์ให้มันผ่านนะเราจะได้ดูเกมอย่างมีความสุข ช่วยบอกกับเราหน่อยครับว่า วันเสาร์เช้าวันเสาร์เกม มันจะเป็นแบบไหน
ก็ต้องกรรมการชูมือให้ผมเนี่ยครับ
เฮ้ยที่คุณตัดเลยนะตัดเกมการชกรอชูมืออย่างเดียว
ดีดีดีอันนี้ดี
มีอะไรไหม
ไม่มีนะ
โอเคเราสุดท้ายแล้วครับนนทชัยฝากอะไรถึงแฟนมวยที่ให้กำลังใจ support เราแล้วก็รวมถึงโซเชียลที่บอกว่าหลับแน่ๆเราอยากจะอะไรจะฝากอะไรถึงเขาในกลุ่มนี้
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับทำเต็มที่นะครับถ้าไฟต์นี้ผมไม่หลับก็ขัดใจหน่อยนะครับ
โอเคครับน้องขอให้โชคดีครับผม
นี่อะไรอย่างนี้เลยหวานเจี๊ยบ